ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูอุบัติเหตุในช่วง 7 วันอันตรายเทศกาลสงกรานต์กันบ้างนะครับเมื่อช่วงเกือบ5 โมงเย็นสดๆร้อนๆวันนี้ครับเกิดอุบัติเหตุรถแวนอเนกประสงค์ซึ่งบรรทุกเสื้อผ้ามือสองมาเต็มคันรถเสียหลักชนเกาะกลางถนนและเสาไฟฟ้านางมโนราบนถนนเพชรเกษมตรงจุดกลับรถตรงข้ามกับโชว์รูมอีซูซุหาดใหญ่ในฝั่งขาออกจากตัวเมืองหาดใหญ่นะครับทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงข้างอยู่กลางถนนกระสอบผ้ามือสองหลุดออกมานอกรถหม้อแบตเตอรี่หลุดออกจากห้องเครื่องและล้อหน้าด้านซ้ายหลุดไปกระแทกกับท้ายรถยนต์กระบะ4ประตูอีกคันที่วิ่งตามหลังมานะครับทำให้กล้องมองหลังหลุดออกมาแต่ว่าไม่ได้โดนตัวรถนะครับนอกจากนี้ยังทำให้เสาไฟมโนราเอียงและนางมโนราที่อยู่บนเสาร่วงตกลงมากระแทกพื้นแตกเสียหายไปอีก1ตัวเสาไฟมโนรานี่ราคาต้นละ 90,000 บาทนะครับเหตุการณ์นี้ทำให้คนขับรถแวนคันนี้ซึ่งเป็นผู้ชายได้รับบาดเจ็บ1คนแต่ว่าอาการไม่สาหัสหน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองควนลังมาช่วยปฐมพยาบาลและก็พาตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่สอบถามคนขับซึ่งยังพูดได้มีสติดีนะครับบอกว่ามีอาชีพเป็นช่างแอร์และก็ขายเสื้อผ้ามือสองนะครับตอนเกิดเหตุเสร็จจากงานกำลังขับรถกลับบ้านที่ตำบลควนลังแต่รถเกิดชิงขวาทำให้เสียหลักไปชนเกาะกลางถนนพลิกคว่ำตะแคงข้างทันทีครับแต่ว่าโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากและก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจากรถที่ตามมามากนักนะครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระวังกันด้วยนะครับตอนนี้คนเดินทางกลับบ้านไปเที่ยวช่วงสงกรานต์กันเยอะยิ่งต้องระวังให้มากกว่าปกติเพราะว่าแค่เสี้ยววินาทีนี่อาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้เสมอครับไม่ว่าเขาไม่ว่าเราด้วยความห่วงใยจากทีมงานตัวพ่อนะครับกลับบ้านปลอดภัยเที่ยวให้สนุกทุกท่านครับ